สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการนำรถเข้าใหม่ของทางร้านมารีวิวนะครับ วันนี้มากับคนบ้านนะครับกับ GSX S750 นะครับ ตัวนี้เป็นรถโฉมปี 2019.20 นะครับ ดูรอบๆคันก่อนนะครับ เครื่องเดิมของเดิมสีเดิมจากโรงงานนะครับ สภาพกริบมากเลยนะครับคันนี้ สภาพสวยของแต่งแน่นนะครับ ให้ดูรอบๆคันก่อนนะครับ สภาพสีเดิมโรงงานเลยนะครับ ดำดุเข้มมากนะครับ สภาพสวยกริบเลยของแต่งแน่นนะครับคันนี้ เริ่มจากชุดหน้านะครับ ชุดหน้าเป็นชิวแต่งนะครับโมโตซ่าพร้อมน็อตไทเทนะครับน็อตไทเท4ตัวนะครับ กระจกไฟแฮนด์แต่งนะครับ กันสะบัดไฮเปอร์โปรนะครับพร้อมขาจับตรงรุ่นนะครับ คาร์บอนกันลายถังไอฝาถังนะครับ กันล้มมอเตอร์ซ่าตรงรุ่นนะครับ สภาพเครื่องใสกริบเลยนะครับคันนี้ ไมล์น้อยด้วยนะครับ ยางหน้าหลังเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ ท่อโยชิมุระแท้ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้รู้สึกจะเป็น R77 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดตัวอัลฟา ดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์ 4,172 กิโลนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เสียงนุ่มๆนะครับ โอเคนะครับ สนใจยังไงทักมาตามช่องทางที่ทางร้านได้ทิ้งไว้ให้นะครับผม จะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ทางร้านมีให้บริการนะครับ สวัสดีครับ